พอเรามีโพสต์แล้วเนี่ยเรากำลังจะต้องการที่จะดึงโพสต์มาแสดงบนหน้าเว็บของเราอะนะครับ หรือว่าหน้าเพจของเราเนี่ยแหละ เทคนิคจะทำยังไงก็คือว่าเมื่อกี้เนี่ยเรามีการลงโพสต์ไปเป็นโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของ ข่าวประชาสัมพันธ์กับจัดซื้อจัดจ้าง2ตัวอย่างนะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องการอยากจะให้ข้อมูลเนี่ยมันมาโชว์ นะครับจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมันก็ควรจะต้องมาโชว์ที่เป็นเรื่องของจัดซื้อจัดจ้าง นะครับไอ้ตรงประชาสัมพันธ์เนี่ยก็จะต้องโชว์เฉพาะในเรื่องของข่าวที่เป็นประชาสัมพันธ์นะครับสังเกตดูมันจะมีเรื่องของ category ตัวนี้นะครับ แต่เราจะมาทำไอ้ตรงนี้กัน นะครับ แต่ว่าของเดิมเดี๋ยวผมขอลบออกไปก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อจะได้เห็นเลยว่าอ๋อถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีเนี่ยเราจะสร้างมันขึ้นมาอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีหน้าเพจก่อน นะครับ เพื่อจะเป็นเพจในการรองรับที่จะมาแสดงผล เรามีจัดซื้อจัดจ้างกับมีประชาสัมพันธ์อยู่นี่คือเพจใช่ไหมครับ เราจะเข้าไปลบก่อนเนาะผมจะเข้าไปที่ Edit with Elementor เนี่ยนะครับไอเนี้ยผมลบทิ้งไปก่อนเลย ให้ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยครับ เปล่าๆไปเลยเนาะ เหมือนกันก็คือเดี๋ยวของ จัดซื้อจัดจ้างก็จะทำเหมือนกันนะครับ ลบไปเลย อันนี้มีอยู่นี่ก็ลบไปเลยนะครับ ยังไม่มีอะไรเลยเปล่าๆลบไปเรียบร้อยแล้ว ในหน้าเว็บเราก็จะไม่มีอะไร อย่างนี้ นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาสร้างกันก็คือว่า เราจะมาสร้างไอตัวโพสต์นะครับ เพื่อไปแสดงบนหน้าเพจนะครับ เมื่อกี้เราเป็นการเข้าไปที่หลังบ้าน เป็นการไป ลงข้อมูลแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราจะดึงข้อมูลมาแสดงที่หน้าเว็บ วิธีการจะดึงมาแสดงที่หน้าเว็บนะครับ เราจะใช้เครื่องมือตัวหนึ่งก็คือเราจะใช้ตัว Post-grid นะครับ ตัว Post-grid ตรงนี้นะครับ มันมีของเดิมตัวนี้อยู่เนี่ยเพื่อไม่ให้สับสนนะครับ ผมก็ลบไปเลยแล้วกันให้มันยังไม่มีอะไรเลยนะลบไปเลย เดี๋ยวสร้างให้ดูตั้งแต่แรกนะยังไม่มีอะไรเลยเป็นแบบนี้นะครับ เราต้องการจะสร้างไอตัว โพสต์ตัวนี้เพื่อไปแสดงที่หน้าเพจที่หน้าเว็บของเรานะผมก็ใช้วิธีการแล้วก็ new ครับ ตอนนี้สมมติว่าเรากำลังจะสร้าง ตัวโพสต์ที่จะเอาแสดงข้อมูลข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ก็มาเสร็จปุ๊บตรงนี้เราก็ตั้งชื่อนิดหนึ่งตรงนี้ครับ title เนี่ยเราก็จะบอกว่าข่าว ประชาสัมพันธ์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย type ตัวนี้เป็นโพสต์ถูกแล้วนะครับ แล้วก็ ข่าวประชาสัมพันธ์เราต้องการอยากจะดึงข่าวมาโชว์เฉพาะ หมวดหมู่ที่เป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเราก็จะเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ นะ หรือเราจะเลือกรวมๆกันเราอาจจะมีหมวดหมู่ที่มันไม่ใช่ข่าวประชาสัมพันธ์อย่างเดียวก็ได้แต่เป็นประเภทข่าวครับ เราก็สามารถเลือกอย่างนี้ได้ข่าวอย่างเงี้ยครับ ข่าวอะไรอีกอะ ข่าวรอบรั้วสสอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไม่ได้มีการแบ่งว่าแบ่ง section นะครับว่าไอ้กล่องเนี้ยเราจะโชว์ข่าวประชาสัมพันธ์อย่างเดียวอีกกล่องหนึ่งเราจะโชว์ข่าว รอบรั้วสสอย่างเดียวเนี้ย เราสามารถ add หมวดหมู่ข่าวเนี่ยเข้ามาในชิ้นนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ตัวอย่างด้านล่างประมาณนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือรูปแบบ เสร็จแล้วเราจะเลือกไอตัว layout type นิดหนึ่งนะครับ layout type เนี่ยก็จะมีแบบ grid แล้วก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะใช้แบบไหนนะ อันนี้ขอเลือกเป็นแบบนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนตัวหนึ่ง แล้วก็ถัดมานะครับให้แสดงเพจไหม แล้วก็เพจที่แสดงต่อหน้าเพจเนี่ยก็คือจำนวน9ชิ้นเมื่อกี้นะครับต่อเพจเราก็เลือกตามนี้ไปเนาะ อื่นๆถัดมาก็จะเป็นเรื่องของกำหนด property พวกนี้อันนี้ บางอย่างข้ามไปได้นะครับค่า default มันแต่ว่าที่จะเลือกอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ fill select นะจากตัวหลังด้านล่างไอ้ตัวอย่างด้านล่างตรงนี้ครับ ไอ้ข้างบนในตรงนี้ ถ้าเกิดเราไม่อยากโชว์ไอ้ตรงนี้นะ เราก็ติ๊กไอ้ตัว ไอ้ shortcode heading ตรงนี้ออก มันก็จะไม่โชว์ไอ้ตรง heading ด้านบน นะครับแล้วก็ ด้านล่างตรงนี้นะครับบางทีเนี่ยเราไม่อยากจะโชว์เรื่องของไอ้จำนวนคนคอมเมนต์หรือว่าไอ้ ชื่อของผู้ลงนะครับผู้ลงข่าวเนี่ยเราไม่อยากโชว์เราก็ติ๊กออกได้ นะครับอย่างเงี้ยเราก็จะติ๊กไอ้ตรงคอมเมนต์ออก แล้วก็ชื่อก็จะเป็นauthor เจ้าของเนี่ยครับ ก็จะเหลือแค่นี้ มี title กับมีวันที่มีหมวดหมู่ แล้วก็มีตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นexcerpt นะครับตรงนี้ excerpt แล้วก็ read more read more เราก็จะมีตรงนี้ ทีนี้เราบอกว่า read more เราอยากได้เป็นภาษาไทยได้ไหมก็แก้ตรงนี้นะครับเมื่อกี้อาจจะมีตรงช่องให้แก้อยู่ ตรงนี้เห็นไหมครับ read more button เนี่ยเราเปลี่ยนคำตรงนี้นะครับเราบอกว่าอ่านต่อ ตรงนี้เราจะได้คำว่าอ่านต่อ นะครับ ไม่แต่ทำไมพออ่านหาย มาละ ประมาณนี้ถ้าเรามองว่าแบบนี้เราโอเคแล้วนะครับเราก็ กด save public นะครับกด public โอเค public เรียบร้อยแล้วครับเราจะได้ไอตัวนี้ที่เป็น short code เป็นโค้ดสั้นๆมาอันหนึ่งเนี่ยครับ ทีนี้เนี่ยตอนที่เราจะเอาข้อมูลตัวนี้ไปแสดงผลบนหน้าเว็บนะครับ เราจะต้องเอา short code เนี่ยไปแปะไว้บนหน้าเว็บ นะครับ อันนี้เรา Public Update ไปแล้วเนาะทีนี้ผมจะ Copy อันนี้นะครับ Copy ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ จะมาที่เมนูที่เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันจะยังไม่มีอะไรโชว์ขึ้นมาหรอกนะครับ ลอง refresh ดูก็ได้นะมันจะยังไม่มีเห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเอาข้อมูลมาโชว์แบบตรงนี้ยังไง ก็คือว่าเราก็จะมา ที่ ไปที่เพจนั้นก่อนนะครับ เราก็จะมาที่เพจในตัวข่าวประชาสัมพันธ์ แล้วก็เข้าไปที่ edit with Elementor เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอามาโชว์ยังไง เราจะใช้ของชิ้นนี้ครับ เราจะเรียกว่าเป็น shortcode พิมพ์คำว่าโค้ดก็ได้นะครับเนี่ยก็จะมี shortcode แล้วก็ลาก shortcode มาวางแต่ก่อนลากอาจจะต้อง add ตัวนี้ก่อน นะครับ เราก็จะเอา shortcode มาใส่ แล้วเราก็จะใส่ shortcode เข้าไปตรงนี้ครับ ข้อมูลตัวนี้ก็จะมาแล้ว ก็กด Public นะครับ แล้วก็ refresh ประมาณนี้ เราก็จะได้ข้อมูลมาโชว์ที่หน้านี้แล้วเรียบร้อย ครับ จะซื้อจัดจ้างเหรอครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็จะทำคล้ายๆกับแบบเดียวกัน เพียงแต่ว่าข้อมูลที่เราดึงมาโชว์ในนี้เราก็จะเลือกให้มาโชว์เฉพาะหมวดหมู่ที่เป็นจัดซื้อจัดจ้าง มันก็จะมาเฉพาะจัดซื้อจัดจ้าง ถ้าเราจะทำก็แบบไวๆเลยนะครับ เราก็จะกลับมาที่ ตัว Post Grid นะครับ แล้วเราก็จะสร้างใหม่อีกอันหนึ่ง มาที่ add new post grid บอกว่าจัดซื้อจัดจ้าง นะครับ เสร็จแล้วก็กด Public ก่อนก็ได้ทีหนึ่งนะครับ ทีนี้หมวดหมู่เราก็จะเลือกเฉพาะหมวดหมู่ที่เป็นจัดซื้อจัดจ้างครับ ประกาศจัดซื้อจัดจ้าง อยู่ไหนเนี่ย อ๋อเป็นไปได้ว่า เรายังไม่มีข่าวในที่ลงเป็นเรื่องของจัดซื้อจัดจ้าง มันเลยยังไม่ขึ้นนะครับอ๋อนี่ข่าวจัดซื้อจัดจ้างอยู่นี่นะครับ อ๋อเมื่อกี้ลืมอธิบายไปนิดนึงนะครับไอ้ตรงออเดอร์ตรงนี้ครับ เราต้องมีการตั้งค่าด้วยเนาะว่าการเรียงของเราเนี่ยครับ เราจะเรียงตามอะไรเรียงตามชื่อ หรือว่าเรียงตามวันที่เนาะโดยส่วนใหญ่เราก็จะเรียงตามวันที่นะครับ ผมเรียกว่าเรียงตาม create date แล้วกัน แล้วก็ให้เรียงจากมากไปน้อยนะครับ ก็คือ descending นะครับ รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้ เราชอบรูปแบบแบบไหน ถ้าเป็นจัดซื้อจัดจ้างบางทีอาจจะชอบเป็นลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อื่นๆอันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับก็คือเป็น paging เหมือนกัน แล้วก็ตั้งค่าอื่นๆอันนี้ก็ อันนี้ผมข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้ ก็ไม่มีนะครับ วันที่ คอมเมนต์ไม่มีแท็กไม่มีแล้วกันนะครับ category จะมีไม่มีก็ได้นะครับแล้วแต่เรา author post date ต้องมีนะครับ read more จะไม่มีก็ได้นะเพราะว่าเราคลิกตรงนี้มันก็ไปได้เหมือนกัน ถ้าบางอันเราต้องการแค่เทคอย่างเดียวเราก็เอาแค่นี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ข้อความเราอยากให้มันยาวๆเลยเนาะเราอาจจะต้องมีการปรับเลยนะหาที่ปรับสักนิดหนึ่ง ให้มันโชว์ยาวๆไม่ต้องมีคอลัมน์อีกนะครับ นี่ไง image อ๋อนี่มัน image column เลยนะครับ ก็คือ1คอลัมน์ก็น่าจะถูกกัน ไป hide image เนื่องจากว่าไอตัวประกาศจัดซื้อจัดจ้างอ่ะมันจะไม่มีรูปภาพนะครับเราก็ไม่ต้องโชว์รูปภาพที่เป็นภาพปกอะเราไม่ต้องมีแล้วก็หายไปเลยก็ได้ตรงนี้ ก็จะมีแค่เทคขึ้นมาแบบนี้ จริงๆมันจะต้องปรับให้มันเป็นข้อความแบบไม่ต้องมีตัดขึ้นบรรทัดใหม่ได้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวหาก่อน ตั้งค่ามันเยอะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเอาตามนี้ไปก่อนแล้วกันนะลองอัปเดตไปก่อนปึ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยพออัปเดตไปปุ๊บนะครับเราจะได้ไอตัว shortcode เหมือนกันเนาะ ถ้าออกมาใช้ก็ Copy มานะครับแล้วก็ จะมาที่เพจ พอเราได้ shortcode มาแล้วครับเราจะมาที่เพจที่เป็น จัดซื้อจัดจ้าง นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอา shortcode มาวางครับก็อันนี้ก็จะทำเหมือนกันเลยครับ แล้วก็เอาโค้ดที่เป็น shortcode มาใส่นะครับ เราก็จะได้ไอ้ตรงนี้มา โอเคครับ จริงๆการทำไอ้ตัวดึงโค้ดมาโชว์พวกนี้จริงๆมันอาจจะมีทำได้หลายวิธีนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นการทวนเมื่อวานนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่ามีสร้างเพจสร้างโพสต์แล้วนะครับโพสต์เนี่ยจะเอาโพสต์มาโชว์ในแต่ละหน้า นะครับ จะด้วยใช้ตัวไหนในการดึงโพสต์มาโชว์ นะครับ เราสามารถดึงได้มาโชว์เป็น ชิ้นๆได้นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะดึงมาโชว์ในหน้าเพจพวกนี้ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็จะดึงมาโชว์ที่หน้าแรกนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยหน้าแรกเราก็จะไม่มีข้อมูลอะไรนะอย่างหน้าแรกเนี่ยเราก็จะโชว์ ดึงมาเป็นส่วนๆนะครับส่วนนี้จะโชว์ข่าวอะไร อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นอีกบล็อกหนึ่งโชว์ข่าวอะไร นะครับ เราก็จะดึงมาโชว์แบบนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้โพสต์แล้วก็ตัว post grid นะครับ post grid ที่จะดึงข่าวมาโชว์